ฝนตกฉ่ำมาก อ๋ออันนี้เอานี่นี่เอานู้นอันที่แกะแล้วอันนี้แล้วอันนี้ยังไม่เอานู้นเอาทิชชู่มาตัวนู้น อันที่อันนี้ ประเรียนเก้ากับประเรียนเจ็ดมันต่างกันยังไง มันก็เหมือนมสามกับมหกอ่ะ <laughs> มันก็เหมือนมสามกับมหกไง
เอาเม็ดใส่ชามนี้
มันก็คือตามหลักสูตรตามลำดับขั้นการศึกษาตามหลักสูตร ตามหลักสูตรที่ศึกษา เออ นะคะแค่นั้นเลยสวัสดีรอบสองค่ะโหนกระแสวันนี้ สั่นสะเทือนต่อศีลธรรมมากโอ้ล่าสุดเห็นพระราชกิจจานุเบกษานะคะในหลวงก็ ทรงมีพระราชดำรินะคะไม่สถาปนาแล้วก็ไม่พระราชทานสมณศักดิ์พระแปดสิบกว่ารูปที่ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้สรุปคือปีนี้ก็ไม่ตั้งแล้วก็ไม่เลื่อนนะคะเพราะว่า ข่าวพระ ข่าวพระ ทำให้พุทธศาสนิกชน เสื่อมเสียศรัทธานะคะแล้วก็ทบต่อจิตใจในหลวงท่านก็เลยไม่ทรงตั้งเลยดีมากเลยค่ะ นะคะทรงพระเจริญทรงพระเจริญเลยค่ะดีมากๆเลยค่ะ นะ ทรงพระปรีชามาก ทรงพระปรีชาญาณมากดีแล้วที่ไม่ทรงตั้ง นะคะแล้วก็พระสมณศักดิ์ไม่จำเป็นต้องมีเยอะๆเลยดิฉันบอกเลย ไม่จำเป็นต้องมีเยอะๆไม่งั้นมันก็ห่วงกันแต่เรื่องพวกนี้แหละ ห่วงกันแต่อยากจะได้ตั้งได้เลื่อนกัน นะแล้วเราเรา เรามีพระเจ้าคุณพระที่มีสมณศักดิ์แต่เป็นพระที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม นะแล้วก็ไปให้ในหลวงทรงคมทรงกราบไม่ดีเลยค่ะนะคัดสรรพระดีๆไม่ต้องมีเยอะถ้าไม่มีพระดีก็ไม่ต้องตั้ง ไม่มีพระดีก็ไม่ต้องตั้ง ดีกว่าตั้งแล้วเอาพระไม่ดีไปให้ในหลวงท่านทรงคมทรงกราบ นะคะ เออดีแล้วดิฉันเห็นด้วยเลย นะนานๆตั้งที นานๆตั้งทีพระมันจะได้ไม่ต้องมาเอาดีกันทางด้านนี้ไงเพราะว่าในจำนวนพระที่ตั้งแปดสิบกว่ารูปแบบมีอลัชชีปนไปด้วยนะคะรู้ไหมถ้าไม่มีเคสเนี่ย วัดเอ่อกัลยาเนี่ยวัดกัลยาณมิตรเนี่ยจะเป็นพระราช จะได้ขึ้นเป็นพระราช จากพระอะไรอ่ะ พระปริยัติธาดาอะไรอะไรนะสมณศักดิ์เก่าอ่ะ มีโผรายชื่อด้วยนะมีโผอยู่ในรายชื่อที่จะได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นชั้นราชด้วยอยู่หนึ่งรูป เนี่ยแล้วพระไม่ดีแบบเนี้ยอลัชชีแบบเนี้ยสมีแบบเนี้ย นะ เอาไปให้ในหลวงท่านตั้งได้ยังไง นะเอาไปให้ในหลวงท่านตั้งได้ยังไงไม่ได้ค่ะ เราต้องคัดกรองพระให้ดีดูศีลาจารวัตรให้ดี เออ นะคะดิฉันเห็นข่าวนี้แล้วดิฉันแบบยกมือท่วมหัวเลยทรงพระเจริญเลยอ่ะ อืมดีละ ไม่ต้องไปโปรดไปตั้งเสียบ้างดีแล้วค่ะอืม นะใช่ อืม นะคะ เห็นข่าวแล้วก็ ดี เออ นะขนาดเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน พระมหากษัตริย์ พระองค์ยังทรงรับรู้ถึงวิกฤตพระองค์ยังทรงรับรู้ถึงปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นเราคนพุทธทุกคนต้องช่วยกัน รวมใจกัน นะคะไม่อุดหนุนพระอลัชชี ไม่อุดหนุนพระอลัชชี นะ ช่วยกันเป็นเหมือนอะไรอะเครื่องกรองพระ อุดหนุนพระดีๆ support พระดีๆที่ท่านทำงานเพื่อสังคมที่ท่านไม่ได้สนใจเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ พระเหล่านี้ควรกราบควรไหว้นะ พระที่น่าศรัทธาเนี่ยเราไม่ได้มาวัดกันที่สมณศักดิ์ชั้นยศนะคะ เราวัดกันที่วัดปฏิบัติ เราวัดกันที่วัดปฏิบัติเกิดเรื่องแบบนี้ดีต่อไปพระหลายๆรูปจะได้จะได้ มีความจะได้มีหิริมีโอตัปปะ มีความกลัว มีความกลัว ไม่ลุ่มหลง ไม่ลุ่มหลงในยศในศักดิ์ไม่กล้าประพฤติไม่กล้าประพฤติผิด นะอย่าคิดว่าเออเป็นเจ้าคณะจังหวัดเป็นอะไรแล้วใครเขาจะ ใครเขาจะจัดการไม่ได้ ไม่มีใครกล้า เสียหายหมดเลย มันเป็นความเสียหายนะดิฉันถึงบอกไงว่าการที่เราตัดเนื้อร้ายออกไปเนี่ยดี อย่าไปมัวแต่คิดว่าสาวไส้ให้กากินอยู่เลิกสักทีเธอไอ้วิธีคิดแบบว่า เห็นคนทำไม่ดีแล้วช่วยกันปกปิดไว้เพราะคิดว่าเป็นพวกกัน เออพวกมึงพวกกู คนกันเองอย่างเงี้ยอย่าเลยวิธีการคิดแบบนี้เห็นเนื้อร้ายต้องตัดทิ้งค่ะ เห็นเนื้อร้ายต้องจัดการ ถ้ายังเยียวยาได้ต้องช่วยกันเยียวยารักษาถ้ามันเกินที่จะเยียวยาจะรักษาแล้วต้องตัดทิ้ง เพราะไม่อย่างนั้นเนื้อร้ายมันจะลุกลาม กลายเป็นเนื้อเน่าทั้งหมด เนื้อร้ายบางส่วนยังดีกว่าเน่าทั้งหมดนะคะ ไม่งั้นโบราณจะสอนเหรอว่าปลาตายทั้งตัวเหม็นทั้งข้อง เออเห็นปลาเน่าปลาตายเราต้องรีบ อ่ากำจัดต้องรีบจัดการถ้าเราปล่อยไว้ทิ้งไว้เดี๋ยวมันเดี๋ยวดีไม่ดีมันตายหมดเลยทั้งบ่อทั้งคลองเสร็จเลย เหมือนกันเห็นพระไม่ดีต้องรีบจัดการไม่ใช่มาพูดว่าโอ้ยรู้มานานแล้วบางเคสบางเคสค่ะมีหน้ามาพูดโอ้ยรู้มานานแล้วจังหวัดเนี้ยเขาปิดกันมาห้าปี ไม่มีเขาไม่ใช่เขาปิดเขารู้กันมาตั้งห้าปีแล้วแต่ไม่มีใครกล้าจัดการไม่มีใครกล้า นี่แหละ ไง สอบสวนกลางไงที่กล้าตำรวจไงเขากล้า เออเนี่ยปล่อยให้พระที่เป็นเนี่ยเป็นอลัชชีแบบเนี้ยเป็นสมีแบบเนี้ย มามามียศมีตำแหน่งมามียศมีตำแหน่งเป็นถึงเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะจังหวัดนี่คือพ่อเมืองนะถ้าเป็นทางโลกนี่คือผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะเจ้าคณะจังหวัดเนี่ย แล้วเราเอาเนื้อร้ายมาปกครองคณะสงฆ์แล้วคิดว่ามันจะไม่ลุกไม่ลามเหรอ ถ้าเราได้เจ้าคณะจังหวัดที่เป็นแบบเนี้ย แล้วเราจะไปคิดว่าพระในจังหวัดมันจะดีเหรอมันไม่มีทาง พระที่ไม่มีศีลเป็นที่รักจะปกครองพระที่มีศีลเป็นที่รักมันเป็นไปไม่ได้ พระที่ไม่มีศีลเป็นที่รักจะสั่งจะสอนให้พระรูปอื่นมีศีลเป็นที่รักเป็นไปไม่ได้ ดีแล้วค่ะ ตัดไปซะเนื้อร้าย เออไม่ใช่ปล่อยไว้จนแบบโอ้โหใหญ่โตเป็นถึงเจ้าคณะจังหวัดแล้วจะไปรอให้สำนักงานพุทธจัดการรอไปเถอะค่ะชาติหน้าตอนบ่ายๆรอไปเลยชาติหน้าตอนบ่ายๆ เจอเคสแบบนี้เงียบกิ๊บ เนี่ยดิฉันเข้าใจแล้วนะที่หมอปลาพูดในรายการบอกว่าเนี่ยส่งไลน์ไปแล้วส่งอะไรให้ส่งข้อมูลให้ก็เงียบ แต่ทั้งที่มีข้อมูลไม่กล้าเพราะว่ามันมีวิธีคิดแบบนี้แหละ นะมีคิดแบบนี้แหละ เอออย่าเลยอย่าไปอย่าไปอย่าไปทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวเลย เดี๋ยวมันจะเสื่อมเสียภาพลักษณ์ต่อคณะสงฆ์ส่วนรวม เดี๋ยวคนจะเสื่อมศรัทธา ปล่อยได้ปล่อยเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นเคสแบบนี้แหละ เพราะว่ามันมีวิธีคิดแบบเนี้ยมี mindset แบบเนี้ยมันถึงต้องรอให้คนข้างนอกเข้ามาจัดการไง เพราะองค์กรข้างในมันไม่กล้าจัดการกัน แล้วถ้าตราบใดยังมี แบบรูปแบบการปกครองแบบเนี้ยที่มันไม่มีการถ่วงดุลอำนาจกันอะไรกันมันก็จะเป็นเหมือนเดิมทุกคนที่ฉันพูดแบบนี้แหละ เจ้าคณะจังหวัดทำผิดคิดว่าใครกล้าจัดการนะ คุณคิดว่าพระในจังหวัดจะกล้าไหม จะกล้า อ้าขาผวาปีกออกมาพูดไหมอาอ้าปากมาก็โดนแล้วเดี๋ยวมึงโดนปลด มึงพูดเยอะได้ไหมกูปลด มึงไม่เชื่อฟังกูกูปลดแม่งขยันปลดด้วยนะไอ้หอกหักพวกเนี้ย แม่งขยันปลดนะ ใครไม่อยู่ในโอวาทไม่ไม่ใช่คำว่าโอวาทโอวาทเขาใช้แต่ในทางที่ดีใครไม่อยู่ใต้อำนาจมันใครไม่เป็นหมามีปลอกคอเชื่องเชื่องให้มันสั่งได้อะไรได้มันแม่งมันปลดหมดเลยต่อให้เป็นพระดีแม่งมันปลดหมด มันเหี้ยนะไอ้พวกเนี้ย <laughs> ดิฉันพูดเลยแต่ไม่ได้พูดถึงเคสไหนนะแต่มันเหี้ยจริง มันเหี้ยมาก ต่อให้เป็นพระดีมีศีลาจารวัตรนะถ้าไม่แต่อยู่ในอำนาจมันนะไม่ทำตามที่มันพูดนะโหมันปลดตะพื้นตะพือเลย เข้าใจยังว่าทำไมดิฉันสึก เข้าใจยังว่าทำไมดิฉันถึงสึกสึกมาด่าพวกมึงนี่แหละมึงรู้ไปเลย ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมกูสึก นะถ้ากูอยู่แล้วก็อยู่แบบ กูแบบไม่กล้าพูดพูดไม่ได้ ว่าพวกมึงไม่ได้ กูสึก สึกเพื่อมาด่าพวกมึงโดยเฉพาะนี่คือภารกิจของกูค่ะ นี่คือภารกิจและหน้าที่ของกูเลย สึกมาเพื่อสาปพวกมึงโดยเฉพาะเลยคนจะได้ตาสว่างสักทีคนพุทธจะได้ตาสว่าง อ่ะถ้าลองให้ดิฉันยังอยู่ดิดิฉันพูดไม่ได้นะเดี๋ยวเขาเขาจะบอกว่าไม่เคารพพระเถระ ไปวิพากษ์วิจารณ์พระเถระตำหนิพระเถระ พระเถระหรืออลัชชีเอาดีๆก่อน พระเถระทำผิดโทษเท่าพระบวชใหม่นะคะพระวินัยดิฉันเขียนไว้เมื่อวานน่ะคุณไปอ่านเลยบทบทบทความดิฉันบอกว่า พระเถระทำผิดโทษเท่าพระบวชใหม่ค่ะ โทษเท่ากันไม่ใช่ว่าเป็นพระเถระทำผิดแล้วโอ๊ย ต้องช่วยกันปกปิดต้องช่วยกันเอาหัวไปนาตาไปไล่ไม่ค่ะ บวชมาร้อยพรรษาถ้าประพฤติผิดพระวินัยก็มีโทษเท่ากับพระบวชใหม่ เมื่อวานมีค่าเท่ากัน เข้าใจไหม เออ พระวินัยไม่ได้เลือกหน้าค่ะ พระวินัยเป็นของสูงส่งเป็นของหนักแน่นดังหินผา พระทุกรูปที่บวชเข้าไปต้องน้อมรับไว้เหนือเกล้าหมดไม่มีอะไรสูงส่งกว่าพระธรรมวินัย สิ่งที่รักษาพระมีอันเดียวคือพระวินัยอ่ะพอจบก่อนห้าพันคนแล้ว กดตะกร้าก่อนถ้าไม่กดไม่พูดต่อ ถ้าไม่กดไม่พูดต่อบอกแค่นี้แหละเอามาเลยเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวพูดอีกถ้าไม่มีใครกดตะกร้าไม่พูดต่อแล้วอารมณ์ค้าง ขายของไม่ได้เลย
เลิกเทศขายของก่อน
ไปไปติดกันเทศกันเดี๋ยวนี้ ช่วยติดกันเทศก่อน
จะเป็นการเทศ
ช่วย <laughs> เออถ้าถ้าช่วยซื้อแล้วจะพูดคล่องจะพูดแบบปลอเลยอะพูดได้หูดับตับไหมพูดได้อีกสามชั่วโมงเดี๋ยวจะพูดอีกสามชั่วโมง สาวให้หมดมันชอบมีคนว่ามันมีคนคนหนึ่งว่าดิฉันว่าสาวไส้ให้กากินเดี๋ยวกูจะสาวให้หมดพุงหมดไส้กูจะสาวให้ใสสะอาดเลยกูจะเป็นศรีธนญชัยอาจจะเหมือนศรีธนญชัยที่มันอาบน้ำให้น้องมันอะ รู้จักศรีธนญชัยไหมเออแม่มันให้อาบน้ำให้น้องบอกให้อาบอาบให้สะอาดทั้งนอกทั้งในมันก็เลยอาบก็เลยเอาไส้เอาพุงออกมาล้างให้สะอาดไปเลยเดี๋ยวจะเป็นศรีธนญชัย เดี๋ยวจะเป็นศรีธนญชัยสาวไส้ให้สะอาดสะอ้านเลย เออ นะอ่ะกดตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อน เออพวกคุยพูดถึงพูดเรื่องอลัชชีแล้วมันของขึ้นกดตะกร้าก่อนเลยค่ะ มาทุเรียนทุเรียนเนิบทุเรียนอะไรนะทุเรียนฟิตไดใครไม่เคยกินกินเลย ใครไม่เคยสั่งสั่งเลยตอนนี้ อยากกินอันไหนกินอยากกินกวนกดกวนอยากกินทอดกดทอดอยากกินทุเรียนฟิตไดกดทุเรียนฟิตได shot feel กันอย่างนี้แหละมันต้องขายเลยตอนที่คนดูห้าพันจะไปรอให้พูดเรื่องนี้จบแล้วบัดเดี๋ยวจะขายของแล้วนะมันรีบออกก่อนต้องเอาให้มันไม่ทันตั้งตัว ขายของต้องขายตอนนี้เลย โอ้โหที่ไปทำบุญกับพระนี่ทีละพันใส่ซองทีละพันสองพันใส่ได้ แหมที่จะซื้อสินค้าฉันสักชิ้นหนึ่งเนี่ยร้อยสองร้อยคิดแล้วคิดอีก ไอที่ไปทำบุญกับพระผู้ใหญ่นะโอ้โหสองพันสามพันใส่ซองใส่ซองให้ได้เป็นไงล่ะ นี่สั่งคนนี้ไปกิน เออบุญก็ได้ไส้ก็เต็มได้ความรู้ด้วยได้ของไปกินด้วยอุดหนุนคนทำมาหากินสุจริตค่ะ ไปกดตะกร้าและชำระเงินก่อนแล้วเดี๋ยวจะพูดต่ออยากกินกดตะกร้าค่ะห้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ สี่พันคนอ่ะดูที่มันจะไม่มีใครช่วยอุดหนุนให้มันรู้ไปสี่พันคนเนี่ย ถ้าอยากฟังต่อช่วยกันอุดหนุนเลย ถ้าอยากฟังต่อนี่ทุเรียนทอดทุเรียนทอดพรีเมียมเออพูดทีเผลอ เอาทีเผลอเลยคนดูกำลังฟังเคิมเคิมแม่งปักตะกร้าเลย <laughs> คนดูกำลังเคิมเคิมปักตะกร้าเลยค่ะเออ ไปที่ถวายให้พระผู้ใหญ่โอ้สองพันสามพันถวายกันได้นะ แหม ที่ให้อุดหนุนทุเรียนบ้างมีแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ค่ะถ้ามีงบน้อยเอาแพ็คเล็กไปเลย มีแพ็คเล็กหมดทุเรียนทุเรียน freeze dry ก็มีแบบแพ็คเล็กทุเรียนทอดมีแบบแพ็คเล็กทุเรียนกวนมีแบบแพ็คเล็กนี่ไม่มีใครทำนะทุเรียนกวนแบบนี้เห็นเปล่านี่เป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะคุณขาตัดเข้าโฆษณาขอโฆษณาไม่เกินสิบนาทีถ้าช่วยกันซื้อเดี๋ยวเอาตะกร้าลง เดี๋ยวเอาตะกร้าลงถ้าอยากกินทุเรียนสดแนะนำเป็นทุเรียน freeze dry เกรดพรีเมียมนะคะ ถ้าอยากกินทุเรียนสดแนะนำทุเรียน freeze dry แบบพรีเมียมอันนี้ทำจากเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ชิ้นใหญ่มาก เป็นทุเรียน freeze dry อบแห้งนะคะกลิ่นจะเหมือนเรากินไอติมทุเรียนกรอบหอมและอร่อยการันตีไม่เชื่อแพรรี่กินให้ดู แบบถุงเล็กก็มีนะคะมันจะหอมกลิ่นทุเรียนมากหอมเหมือนเรากินไอติมทุเรียนเลย หอมเหมือนเรากินไอติมทุเรียนนี่ค่ะ อืม เพราะว่าเป็นเนื้อทุเรียนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุเรียน freeze dry แพรรี่ค่ะกดตะกร้าเลย ขอชิมพี่ซื้อไปแล้วก็พี่เอาไปชิมที่บ้านได้เลยค่ะ ซื้อไปแล้วเอาไปชิมที่บ้านกดติดตามช่องนี้ด้วย อร่อย สิบหกคนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้โอเคเดี๋ยวตะกร้าเต็มแล้วได้เอาตะกร้าลงแน่ สิบหกคนแล้วแม่ สิบหกคนแล้วไป ช่วยหน่อยกดตะกร้าเลย ชอบทอดมีทอดชอบ freeze dry มี freeze dry ชอบกวนมีกวน ทุเรียนกวนตะกร้านี้ค่ะเดี๋ยวเอาขึ้นให้ เนี่ยปักหมุดอยู่ ทุเรียนกวนไม่มีใครทำ ใช้เนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมแป้งนะคะดูชิ้นทุเรียนกวนได้เลยว่าสีน่าทานมากแบบนี้ ซื้อไปถวายเจ้าคณะจังหวัดก็ได้แต่เขาจะเอาหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็ ถ้าไม่ใช่ของเลิศเขาจะเอามาอาจจะไม่รับนะ <laughs> ทุเรียน freeze dry ไม่ต้องแช่เย็นไม่ต้องอะไรเลยค่ะเป็นสินค้าเก็บได้ในอุณหภูมิห้องปกติ พี่ไป ไปสิบแปดบ้านแล้วสิบแปดบ้านแล้วไปไปไปสิบแปดบ้านแล้วค่ะสิบแปดบ้านแล้วเลือกเอาเลย เลือกเอาเลยค่ะสิบเก้าบ้านแล้วแม่สิบเก้าบ้านแล้ว ขอคนละหนึ่งออเดอร์
หนังสือพิมพ์เดอะการ์เดียนของประเทศอังกฤษจะขอสัมภาษณ์ประเด็นนี้ พรุ่งนี้ตอนบ่ายสอง ได้ไหม
ถ้าโฟนอินได้
ได้มีคนยืนสัมภาษณ์
ซื้อทั้งทอดทั้งกวนและค่ะขอบคุณค่ะ สี่พันหนึ่งร้อย ท่าน สี่พันหนึ่งร้อย ท่านขอบคุณค่ะ เออน่ากินมากแม่ ไปค่ะทุกคนไปกวนมีทอดมี ไปกวนมีทอดมีฟิตไดมี ไปไปไป ฟิตไดอยากให้กินมากเป็นสินค้าใหม่นะคะทุเรียน freeze dry แบบเกรด A พรีเมียมใช้ชิ้นทุเรียนหมอนทองเกรดดีในการที่ทำเป็น freeze dry ยี่สิบหกบ้านแล้ว ยี่สิบหกบ้านแล้วยี่สิบหกบ้านแล้วเดี๋ยวตะกร้าเต็มเอาลงมันได้แค่ร้อยบ้านแค่นั้นแหละขอร้อยบ้านจบๆแล้วเดี๋ยวจะเมาส์ต่อยาวๆ ตัดเข้าโฆษณาก่อนทุเรียนกวนมีสองขนาดค่ะก็คือ อ่าสองร้อยกรัมกับสี่ร้อยกรัม นี่แบบหวานน้อยเลยอร่อยมาก ทุเรียนกวนหวานน้อยอร่อยมากใส่แพ็กเกจจิ้งแบบนี้ทำเหมือนขนมไหว้พระจันทร์ ดูน่ากินและดูน่าทานมากอย่าลืมติดตามชอบนี้ได้ด้วยอันนี้ได้ นะคะ กดได้เลยค่ะกดได้เลยค่ะอันนี้กวนนะคะ ยี่สิบแปดบ้านแล้วแม่ยี่สิบแปดบ้านแล้วกดเลยสั่งแล้วขอบคุณค่ะทุเรียนกวน อ่าสั่งซ้ำแล้วอร่อยจริงคุณกินทุเรียนกวนดิฉันนะมันจะเหมือนย้อนไปวัยเด็กที่เคยคุณเคยกินทุเรียนกวนแบบชาวบ้านน่ะทุเรียนกวนที่เขาทำแบบจริงใจอ่ะทุเรียนกวนแบบที่มันไม่ได้ใส่แป้งไม่ผสมน้ำตาล ทุเรียนกวนที่มันกวนจากเนื้อทุเรียนแบบฉ่ำๆคุณจะนึกถึงทุเรียนกวนที่คุณเคยกินวัยเด็กเพียงแต่ว่าดิฉันมาทำใส่แพ็กเกจจิ้งให้มันดูน่ากินแบบนี้ ให้มันดูน่าทานแบบนี้คุณกดตะกร้ามาเลยแล้วเดี๋ยวดิฉันจะ ดิฉันจะคุยต่อเดี๋ยวดิฉันเอาตะกร้าลง ดูก่อนได้กี่บ้านแล้ว อร่อยค่ะขอบคุณค่ะ สามพันสี่ร้อย ท่านเลือกเอาเลย สามสิบสี่บ้านแล้วแม่สามสิบสี่บ้านแล้วไม่เติมน้ำตาลนะคะหวานธรรมชาติปกติ หวานน้อยอ่ะเป็นสูตรที่หวานน้อยเลยอ่ะ ไปค่ะ อันนี้ freeze dry ใครที่ชอบใครที่มี feeling แบบชอบกลิ่นหอมแบบทุเรียนทุเรียนลูกทุเรียนแบบทุเรียนเนื้อแต่ทำแบบถนอมเป็น freeze dry แนะนำทุเรียน freeze dry จะเหมือนเรากินไอติมทุเรียนแต่จะได้ความกรอบความหอม ทุเรียนถ้ามันเป็นไอติมมันจะนิ่มๆใช่ไหมแต่อันนี้มันจะเป็นกรอบอร่อย นะคะเออไปสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ซื้อ freeze dry แล้วแม่ freeze dry อยากให้กินนะคะเป็นสินค้าใหม่ อยากให้อยากให้อุดหนุนทุเรียน freeze dry หนูหน่อยสามสิบห้าบ้านแล้วไป สามสิบห้าบ้านแล้วค่ะขออุดหนุนทุเรียน freeze dry หน่อยค่ะไป สามสิบหกบ้านแล้ว ไม่หวานค่ะหวานน้อยหวานเนื้อทุเรียนล้วนๆไม่หวานอย่างอื่นหวานแต่เนื้อทุเรียน ทอดกดเลยค่ะทุเรียน freeze dry มีเอ่อหนึ่งร้อยกรัมกับร้อยแปดสิบกรัมที่ถืออยู่เป็นร้อยแปดสิบกรัมอันนี้เป็นหนึ่งร้อยกรัมไม่ใช่หนึ่งร้อยกรัมแบบห้าชิ้นนะคะตรงปกไม่จกตาไอ้ที่คุณเคยไปซื้อที่มันแถมแถมเยอะๆที่บอกว่าร้อยกรัมห้าชิ้นน่ะมีคนมาบ่นแล้วก็ไม่ซื้ออีกเลยนี่ร้อยกรัมร้อยกรัมต้องได้เต็มถุงแบบนี้หลายชิ้นเป็นสิบสิบชิ้นแบบนี้ เออ freeze dry เก็บได้ประมาณครึ่งปีค่ะ แต่อย่าให้อากาศมันเข้านะอย่าเปิดปากถุงไว้นะ อย่าเปิดปาก